สวัสดีค่ะ ชาวธาตุน้ำกรกฎมีนพิจิกทุกคนทุกท่านนะคะ คลิปนี้จะเป็นการทำนายดวงความรักให้กับชาวธาตุน้ำในหัวข้อที่ว่า คุณกับเขาจบจริงหรือจบหลอกนะคะ เป็น random ไม่สามารถตรงได้กับทุกคนพลังงานสามารถสลับข้างกันได้ อย่านำคำทำนายไปซีเรียสนะคะ ดูเป็นเพียงแค่ guideline หรือแนวทางจะดีที่สุด 3 เดือน 6 เดือน ปีหนึ่งเลื่อนผ่านมาเจอคลิปนี้อยากจะกดเข้ามาดู ก็แปลว่าพลังงานของเราเชื่อมโยงถึงกันได้ณเวลานั้นๆนั่นเองนะคะ คลิปนี้เหมาะกับคนที่เลิกลาหย่าร้างกันแล้ว ไม่เหมาะกับคนที่รู้ตัวว่ายัง move on เป็นวงกลมนะ เอาเป็นว่า ตัดขาดเลิกลาหย่าร้างเอาแบบชัวร์ๆเพียงแต่มันยังมีอะไรบางอย่างหน่วงหน่วงเหนียวเหนียวนะคะ ที่ทำให้ขอเช็คหน่อยแล้วกันว่ามันจบจริงหรือจบหลอกอะไรประมาณนี้นะ โอเคนะคะ ชาวธาตุน้ำกรกฎมีนพิจิกใครอยากจะสนับสนุนอุดหนุนหมอออมรักกันชอบกันอย่าลืมนะคะ ใต้คลิปมีผลิตภัณฑ์สายมูอยู่นะคะ ช่วยกันกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะคะ แล้วก็กดปุ่ม Super Thanks หรือปุ่มขอบคุณด้วยก็จะ ขอบคุณทุกๆคนที่อุดหนุนหรือสนับสนุนออมช่องทางใดช่องทางหนึ่งนะคะ โอเคมาค่ะ ชาวธาตุน้ำกรกฎมีนพิจิกนะคะ จบจริงหรือจบหลอกขอดูพลังงานของชาวธาตุน้ำก่อนค่ะ พลังงานของชาวธาตุน้ำเป็นยังไงบ้าง โอ้โห มีพลังงานของการว่าไม่เอาแล้วบล็อกปิดกั้น ไม่อยากยุ่งอะไรเงี้ย นะคะ ไม่เอาแล้วบล็อกปิดกั้นไม่อยากยุ่งแต่ คือออมมีความรู้สึกว่าชาวธาตุน้ำอาจจะมองว่าความสัมพันธ์นี้มันมีเรื่องราวน่ากังวล นะคะ มันมีเรื่องราวน่ากังวลอะไรบางอย่าง หรือคุณยังระลึกนึกถึงรู้สึกถึง นะคะเขาอยู่เราไม่แน่ใจว่าชาวธาตุน้ำจริงๆมีคนคุยคนใหม่ไปหรือยังนะคะ หรือว่าคุณเองยัง พูดคุยบ้างอยู่กับคนเดิมคนเนี้ย นะคะก็เลยไม่แน่ใจว่าเป็นพลังงานของชาวธาตุน้ำมีคนคุยคนใหม่หรือว่ายังคุยกับคนเก่าอยู่ด้วยนะคะ ที่ว่าเลิกลาหย่าร้างกันไปแล้วเนี่ยนะ พลังงานหลักของชาวธาตุน้ำดูคุณช่วงนี้จะอยู่ในภาวะอารมณ์ไม่ค่อยดีก็ได้ นะดูมีพลังงานของความหงุดหงิดไฟ พูดตรงโผงผางนะคะแล้วก็ เหมือนสู้ เป็นภาวะที่แบบสู้กับอุปสรรคปัญหาอะไรแล้วมันไม่อยู่กับร่องกับรอยอ่ะหงุดหงิดง่ายอะไรอย่างเงี้ย นะคะมีเรื่องราวให้ต้องกังวลบางคนก็จะมีอาการภาวะแบบเหมือนเป็นซึมเศร้าอะไรอย่างเงี้ย นะแล้วคุณอาจจะกำลังเรียนรู้ที่จะอยู่กับอาการที่คุณเป็นนะเรียนรู้ ที่จะอยู่กับการที่คุณเป็นอย่างเงี้ยหงุดหงิดฉุนเฉียวซึมเศร้าอะไรอย่างเงี้ยก็ได้นะคะหรือว่าคุณพยายามที่จะสู้กับอุปสรรคปัญหาในชีวิตด้วยกัน อยากจะทำอะไรใหม่ๆกำลังเรียนรู้สิ่งใหม่ๆอยู่อะไรอย่างเงี้ย นะคะก็ได้นะคะ อันนี้คือพลังงานหลักของคุณ ทีนี้เรามาดูเขาบ้างนะคะ คุณกับเขาจบจริงหรือจบหลอก ขอพลังงานของเขาค่ะ ชาวธาตุน้ำกับคนคนนี้จบจริงหรือจบหลอกขอพลังงาน ของเขา ออมมีความรู้สึกว่าเขาติดบ่วงพันธนาการของอะไรบางอย่างอยู่ เขาต้องดูแล ลูกติด ดูแลภรรยาดูแลความสัมพันธ์ที่แบบ ถูกต้องอยู่หรือว่าดูแลผู้หลักผู้ใหญ่อะไรแล้วมันออกมาไม่ได้ นะคะพลังงานของเขาเป็นหนี้เป็นสินกับองค์กรกับ อะไรก็ตามก็ได้ เนี่ยเหมือนกับติดแงกติดแงกอยู่กับหนี้สินติดแงกอยู่กับผู้หลักผู้ใหญ่ติดแงกอยู่กับ ความสัมพันธ์ที่ถูกต้องนะคะ ติดแงกอยู่กับคำสัญญาสาบานอะไรก็ได้มันดูแล้วเหมือนกับพลังงานเขาเนี่ย เสพติดการทำบุญก็ได้ นะคะเสพติดการฟังธรรมะเสพติดการทำบุญเสพติดเรื่องราวสีเทาๆอะไรบางอย่าง ก็ได้ นะคะ แต่มันโดดเด่นว่าดูเหมือนต้องดูแลใครไม่รู้ว่าติดอยู่กับบางสิ่งบางอย่างที่ทำให้ผูกมัดเขาอยู่ นะคะแล้วออมว่า กับคุณเองก็อาจจะมีพลังงานในเชิงตัดไม่ได้ขายไม่ขาดอยู่เหมือนกัน นะคะซึ่งถ้าเป็นเกี่ยวกับคุณเนี่ยเอาว่ามันมีการบล็อกปิดกั้นกันอยู่ เอามาว่าเขาก็ดูเป็นคนใจดีมีเมตตาหรือเขาอยากดูแลคุณก็ได้ นะแต่ว่า อย่างที่บอกแหละมันเป็นไพ่ของการที่เขาเองก็จะมีกรอบความคิดของตัวเขาเองแต่แค่รู้สึกว่า มันตัดคุณออกไปยากเย็นนะคะหรือว่ามันมีอาการแบบ ติดเรื่องอะไรทางกฎหมายเอกสารทะเบียนสมรสไปหย่าอะไรก็ได้นะ พลังงานของเขามีอาการเสพติดติดพันผูกพันพันธนาการยึดเหนี่ยว อะไรอยู่ค่ะไม่ว่าจะเป็นเรื่องเงินเรื่องบุคคล ทีนี้เราไปดูนะคะว่าคุณกับเขาจบจริงหรือจบหลอก ชาวธาตุน้ำนะคะคุณกับเขาจบจริงหรือจบหลอกค่ะ เหมือนยังไม่ค่อยกล้าปล่อยกันไปมีอาการเฝ้ามองดูอยู่ค่ะคุณกับเขาอาจจะมีคาราคาซังทะเบียนสมรสใบหย่านะคะมีคำมั่นสัญญาเอกสาร paper หรือว่ามีอะไรบางอย่างที่ ถูกต้องเชื่อมโยงถึงกันคำว่าถูกต้องเชื่อมโยงถึงกันเช่นการ เรียนการงาน การมีสิ่งจำเป็นอะไรบางอย่างนะข้อกฎหมายพันธะอะไรอย่างเงี้ย นะคะที่ทำให้ปล่อยกันไปไม่ได้มันมีอาการ แค่เงียบๆบ้างนะคะมันมีอาการพูดคุยกันน้อยลงบ้างได้แต่คอยมองกันอยู่ นะคะแล้วก็แอบมีความระแวงด้วยนะช่วงที่เงียบๆช่วงที่ห่างๆหายก็เงียบๆระแวง แต่มีการเฝ้ามองดูอยู่ค่ะ มีการเฝ้ามองดูอยู่แสดงว่ามันยังไม่ได้จบจริงนี่ ยังรอคอยอะไรบางอย่างอยู่อะ เหมือนยังไม่ได้จบจริงนะ ขอดูแล้วกันว่าพวกคุณรอดูอะไรกันนะคะ ชาวธาตุน้ำจบจริงหรือจบหลอกพวกคุณรอดูอะไรกันหรือนะคะพวกคุณรอดูสถานการณ์อะไรกันหรือ รอดูสถานการณ์อะไรกัน ออกแนวมันมีเรื่องราวอะไรบางอย่างต้องเคลียร์ หรือมันมีการพยายามสอดส่องมองดูกันหรือสืบส่องอะไรบางอย่าง รออะไรกันรอความมั่นคง รอการ support ช่วยเหลือกันรอผู้สนับสนุนอะไรต่างๆหลักๆแล้วมันเป็นการรอ คือพูดตรงๆคือเหมือนยังรักกัน ผูกพันอยู่แต่มีเรื่องราวอะไรบางอย่างให้ต้องอดทนหรือแบบ ต้องฮึบไว้ นะคะเพื่อที่จะได้รอเคลียร์ใจ ในระหว่างนั้นก็จะมีการตามสืบตามส่องมีการแบบ ปฏิเสธกันด้วยถ้าเกิดต้องรอนานๆหรืออะไรอย่างนี้ก็ได้นะคะเป็นเรื่องราวของความมั่นคงการเงินการทองหรือ อสังหาหรืออะไรบางอย่างรอเคลียร์ ให้มันขึ้นไปในทิศทางว่ารอเคลียร์ นะคะเกี่ยวกับเรื่องความมั่นคงเกี่ยวกับเรื่องอสังหาเกี่ยวกับ การสนับสนุน support หรืออะไรบางอย่างค่ะ เดี๋ยวเปิดเพิ่มหน่อย พวกคุณรออะไรกันในความสัมพันธ์นี้ค่ะที่รอดูเนี่ยรออะไรกัน รอตัดสินใจ นะคะรอตัดสินใจเรื่องการงานเรื่อง ว่าจะยังสนใจกันอยู่ไหม เหงาเหมือนกันนะยังสนใจไหมล่ะเนี่ยยังไง นะคะภาระหน้าที่ที่ต้องรับผิดชอบด้วยกันการเรียนการงานหรือยังรู้สึก ถึงกันได้อยู่ เอามองว่ามันเป็นการรอที่จะได้กลับมาเคลียร์ใจกันเพื่อที่จะทำข้อตกลงหรือคืนดี นะคะเป็นการรอเคลียร์ใจกันในลักษณะที่จะรอคืนดี ทำข้อตกลงหรืออะไรบางอย่างนะคะอย่างใดอย่างหนึ่ง น่าจะยัง ออมมองว่ามันยังรักกันแหละ หรืออย่างที่บอกอะมันมีลูกมันมีพันธนาการอะไรด้วยกัน นะคะแม้ว่ามันจะมีอาการเซ็งๆนะคะกับความสัมพันธ์ที่แบบแย่เละเทะ นะคะไปต่อกันยาก ออมว่านะพวกคุณดูมีความ คือใส่หน้ากากนะมีไพ่คู่ขึ้นด้วยคือจริงๆยังมีแรงดึงดูดยังสนใจกันอยู่ หรือมีอะไรบางอย่างเชื่อมโยงถึงการเรื่องงานหรือ ความรับผิดชอบอะไรบางอย่าง แต่ มันมีการแบบเก๊กๆวางฟอร์มกันอะ แต่จริงๆอะออมมองว่ามันยังคิดถึงอยู่มันยังรู้สึกรักอยู่ ก็เลยมีอาการรอดูสถานการณ์ตัดสินใจ ว่าตกลงจะยังสนใจกันอยู่ไหมตกลงจะ ยังแบบ ออกแนวแบบสมมุตินะถ้ายังสนใจกันอยู่ก็มาพูดคุยกันดีๆให้แบบ ให้มันได้รู้เรื่องอะว่าพวกเราจะยังคบกันไหมพวกเราจะยังเป็นแฟนกันไหมพวกเราจะยังอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เป็นการตัดสินใจเป็นการรอที่จะได้ตัดสินใจว่าตกลงเรายังสนใจกันอยู่ไหมเรายังรักคิดถึงกันไหมเรา จะมีข้อตกลงร่วมกันอะไรบางอย่างไหม นะคะ จะได้กลับมาเป็นครอบครัวกันไหมหรือว่ามันจะมีข้อตกลงกันในทิศทางไหนหรือเปล่าขอดูแนวโน้มเลยแล้วกันค่ะว่าพวกคุณจะเป็นยังไงกันต่อไป จบจริงหรือจบหลอกชาวธาตุน้ำแนวโน้มความสัมพันธ์ค่ะ10 นาทีผ่านไป แนวโน้มความสัมพันธ์ออมว่านะด้วยความที่มันมีการไม่ยอมกันมันมีความแตกต่างระหว่างกัน นะคะมันเลยทำให้ความสัมพันธ์นี้มันดูจะ มีช่องว่างที่ทำให้แคบลงได้ยากสักหน่อย นะคะออกแนวฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งแบบรักอิสระไปแล้วต้องการที่จะหลุดออกไป นะคะ แล้วก็เลยทำให้เกิดช่องว่างขึ้นน่ะ แนวโน้มความสัมพันธ์มันเลยกลายเป็นว่า ความหลอนในอดีตความเสียอกเสียใจนั้นทำให้ฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งหรือทั้งคู่ก็ตามต้องการ set zero ไป เลยทำให้เกิดช่องว่าง อันใหญ่อันเบ้อเร่อเลยนะขึ้นมา แนวโน้มความสัมพันธ์ค่ะ แนวโน้มความสัมพันธ์เป็นช่องว่างขนาดใหญ่ที่ยังไม่ได้ปล่อยออกจาก ความรู้สึกของกันและกันด้วยเรื่องลูกด้วยภาระ แนวโน้มความสัมพันธ์ ออมว่าน่าจะเป็นอิสระแล้วก็ ต่างคนต่างไปมีความสุขในพื้นที่ของตัวเองค่ะแนวโน้มนะ อาจจะเป็นการตัดสินใจที่เด็ดขาดละว่า เป็นอิสระต่อกันแล้วก็มีความสุข ในพื้นที่ของตัวเองแล้วก็ข้องเกี่ยวกันด้วยเรื่องจำเป็นบางอย่างเท่านั้นแสดงว่าจบจริงนะ จบจริงชาวธาตุน้ำ มันจบจริงแต่ออมแอบถามให้แล้วกันค่ะ ขอแอบถามให้แล้วกันค่ะว่าเขาอะรู้สึกยังไงกับการเลิกลาหย่าร้างจากคุณไปเขารู้สึกยังไงกับการเลิกลาหย่าร้างจากคุณไปค่ะเขารู้สึกยังไง กับการเลิกลาหย่าร้างจากคุณไป เอามาว่าแรกๆก็เจ็บแหละ เจ็บเพราะอะไรมันมีลูกมีเต้ามันมีเรื่องครอบครัวทรัพย์สิน นะคะ แล้วแต่สุดท้ายก็ต้องปล่อยให้จบไป เอามาว่าจริงๆแล้วแรกๆเขาคิดถึงคุณมากแล้วเจ็บด้วยอ่ะ มันผูกพันค่ะแต่สุดท้ายแล้วเขาก็ยอม จำเป็นต้องปล่อยนะคะ The Death ขึ้น เนี่ยมันอาจจะเป็นเรื่องราวรักสามเศร้าเราสามคน ที่ต่อไม่ติดแล้วเหลือเพียงแค่เรื่องลูกเต้าหรือความรักความคิดถึงความผูกพันกับคุณ เท่านั้นนะคะหรือว่าครอบครัวสังคมทรัพย์สินอะไรเงี้ย ดูเพิ่มค่ะเขารู้สึกยังไงกับ การที่ต้องเลิกลาหย่าร้างกันนี้ จริงๆก็ยังไม่แน่ใจหรอก จริงๆเขาอะยังไม่แน่ใจหรอกว่าเฮ้ยมันจบจริงแล้วหรอ ถ้าจบจริงก็ จบถ้าจบจริงก็จบจริง ถ้าจะจบจริงก็จบจริงถึงบอกไงว่าจริงๆเขายังรักและคิดถึงผูกพันกับคุณมากๆนะคะแต่เขาก็บอกว่า จริงเหรอไม่แน่ใจอะจบจริงใช่ไหมหรือยังไง แต่ถ้าจะจบจริงก็ได้ก็จบจริงได้นะอะไรอย่างเงี้ยออกแนวทรงนั้นนะ จะจบจริงก็ได้นะ นะคะ จะจบจริงก็ได้นะ คือมันเป็นภาวะของการที่อยากเอาชนะในลักษณะจะจบจริงก็ได้นะแต่ ก็ยังแบบแอบ จริงหรอ <laughs> จะจบจริงก็ได้นะจริงหรอ มันมีพลังงานของการที่เขายังแบบ นิดนึงอ่ะมันมีความ เฮ้ยยังอยากคุยอยู่นะหรือบางครั้งก็ยังนึกถึงเรา บางครั้งก็ยังรู้สึกว่า มันมีความรับผิดชอบอะไรร่วมกันที่ทำให้เขาแบบ เฮ้ยเราจะไปจากเขาจริงๆเหรอเราจะจบจริงๆใช่ไหมแต่ถ้าจะจบจริงหรอก็ได้อะไรอย่างเงี้ย <laughs> อ่ะดูชาวธาตุน้ำสิคะว่าคุณน่ะรู้สึกยังไงกับการเลิกลาหย่าร้างกันค่ะ แล้วชาวธาตุน้ำเรารู้สึกยังไงกับการเลิกลาหย่าร้างกัน คุณบอกว่าจบก็จบฉันจะทำมาหากิน ตอนนี้เงินสำคัญที่สุดสำหรับฉัน <laughs> ก็จบก็จบ Tower ก็จบก็จบ ตอนนี้ฉันเอาเงินมาก่อนทำมาหากินอย่างเดียวแล้วสนใจอะไรแล้วเธอจะเป็นยังไงแล้วแต่อย่างนี้ก็ได้นะ <laughs> คือเอามีความรู้สึกว่าชาวธาตุน้ำมีพลังงานในเชิงแบบ จบก็จบไปฉันทำมาหากินอย่างเดียวฉันหาเงินอย่างเดียวแล้วไม่ต้องมาอะไรอะไรอย่างเงี้ย แต่จริงๆคุณก็แอบนึกไม่ถึงเหมือนกันนะว่า สุดท้าย มันก็คือต้องจบคุณแอบคาดไม่ถึงเหมือนกันนะว่าสุดท้ายมันก็คือต้องจบ แต่ความคิดถึงยังมีนะคะ ธาตุน้ำคุณรู้สึกยังไง กับการเลิกลาหย่าร้างเอามาว่าคุณค่อนข้างคิดถึงมิตรภาพดีๆค่ะคุณก็เลยยังมีอาการแบบ ยังรอยังมองยังส่องเขาอยู่บ้าง นะคะ ชาวธาตุน้ำบางคนเนี่ยก็คือ move on ไปมีพลังงานใหม่ๆนะคะแล้วก็ เหมือนหลุดพ้นไปจากเขา move on ไปมีพลังงานใหม่ๆเป็นอิสระเสรีนะคะ เป็นอิสระเสรี move on ไปมีพลังงานใหม่ๆหรือถ้าไม่อย่างนั้นเนี่ย ชาวธาตุน้ำบางคน รู้สึกในเชิงแบบ จบก็จบไปฉันจะทำมาหากินอย่างเดียวและเอาเรื่องเงินเป็นหลักแต่ถามว่าคิดถึงไหมฉันก็ยังมีบ้างแหละฉันก็ยังคิดถึงมิตรภาพมันเคยน่ารักน่ารักกันน่ะฉันก็ยังคิดถึงอยู่แต่ฉันก็ยังงอนไม่หายฉันก็ยังดราม่ามีความงอนไม่หายแต่เวลาคิดถึงก็นะ เล่นดูหมอบ้างเช็ค pick a deck pick a card บ้างหรือว่าก็มีการมองอยู่บ้าง บางทีก็สำหรับบางคนเท่านั้นจะมีการเข้าหาเพื่อผูกมิตรอยู่นะคะบางคนนะจะยังมีการเข้าหาเพื่อผูกมิตรแบบสบายๆแบบไม่ผูกมัดอะไรนะคะหรือว่าเป็นการเข้าหาเพื่อผูกมิตรในลักษณะของสิ่งที่ทำร่วมกันไว้บุญทำกรรมแต่งให้ต้องข้องเกี่ยวกันในทิศทางใดทางหนึ่งแต่ชาวธาตุน้ำค่อนข้างที่จะ รู้สึกแบบมันได้อิสระนะคะได้อิสระในลักษณะที่คุณจะโฟกัสความมั่นคงเป็นหลัก นะคะสิ่งที่ชาวธาตุน้ำรู้สึกแสดงว่าคุณก็ยังคิดถึงผูกพันกับเขาบ้างอยู่แหละ นะคะ ในบางเคสถึงขั้นแบบ เข้าหากัน นะคะเพื่อผูกมิตรไว้อยู่นะเป็น connection อะไรกันอยู่ก็ได้ <coughs> ต้องบอกตรงๆว่าสรุปคือจบจริงอะพลังงานที่ขึ้นมานะคะ มากกว่า 80% อะจบจริง ขอดูหน่อยค่ะว่า เอ้ยคำถามนี้ลืมถาม ขอดูหน่อยค่ะว่าพวกคุณมีโอกาสวนกลับมารักกันอีกไหมในอนาคตนะ ชาวธาตุน้ำกับคนคนนี้มีโอกาสวนกลับมารักกันไหมในอนาคต มีโอกาสวนกลับมารักกันไหมในอนาคต มีโอกาสวนกลับมาเป็นเพื่อนกัน มีโอกาสวนกลับมาเป็น connection กัน หรือมีโอกาสเห็นกันผ่านโซเชียลอินเทอร์เน็ตออนไลน์เห็นกันผ่านสังคมที่ร่วมกัน นะคะ มีโอกาส กลับมาอยู่ในความสัมพันธ์ในเชิงกั๊กหรือตัวเลือกด้วย อันนี้แล้วแต่เคสนะ แล้วแต่เคสนะคะ ต้องเข้าใจว่ามันไม่ใช่ว่าตรงกับทุกคนนะคะ เพราะฉะนั้นแล้วสรุปอีกครั้งนะคะ พวกคุณจะได้วนกลับมารักกันไหมเอามองว่าจริงๆ พวกคุณอาจจะพอใจ อิสระเสรีนะคะ ในบางเคสจะยังกักกันเป็นตัวเลือกทางเลือกเป็น option แต่ในบางเคสจะมี safe zone เป็นของตัวเอง และยังเห็นกันและกันผ่านโซเชียลอินเทอร์เน็ตออนไลน์นะคะ บางคนยังต้องวนป้วนเปี้ยนเป็น connection กันบางอย่างเป็นเพื่อนกันอะไรแบบนี้นะคะ อันนี้คือบทสรุปนะจ๊ะ เรามาดู Oracle นะคะ จบจริงหรือจบหลอกของชาวธาตุน้ำ Oracle อยากจะบอกว่า จบจริงหรือจบหลอก Oracle อยากจะบอกว่า Helpful people choose a new direction if you believe แล้วก็ let go ออไม่แน่ใจว่าความสัมพันธ์นี้นะคะ คนเข้ามายุ่งวุ่นวายเยอะไปไหม นะคะ helpful people เนี่ยบางทีมันไม่ใช่ว่า บางทีมันก็ไม่ใช่ว่า จะเฉพาะเจาะจงว่าคือจะมีต้องให้คนมาช่วยเยอะๆเท่านั้นนะ บางทีคนยุ่งเยอะแยะก็ทำให้เป็นปัญหาได้ แต่ความสัมพันธ์นี้ มันเป็นเรื่องราวของคน มากคนมากความหลายคนหลายความหรือเปล่า ก็เลยทำให้อาจจะจำเป็นต้องเลือกทางใหม่ๆ choose a new direction นะคะ ถ้าคุณมั่นใจว่าคุณจะสามารถเลือกทางเดินใหม่ๆ ที่มันดีกว่าทางเดิมได้ก็จงเชื่อมั่น แล้วก็ปล่อยวางไปนะ ปล่อยวาง ปลดปล่อยไป นะคะ อันนี้คือถ้าคุณเชื่อนะว่าคุณจะหาทางใหม่ๆ ที่มันดีกว่า ทางนี้ได้เนี่ย ก็ต้องปล่อยวางหรือ let go ไปนะคะ ปลดปล่อยไป นะคะ แต่ในบางเคส ความสัมพันธ์นี้เอาไม่แน่ใจว่าจำเป็นต้องให้หลายๆคนมาช่วยเหลือเพื่อกระชับความสัมพันธ์หรือเปล่า แต่ออมมองว่ามันอารมณ์มันไม่ใช่ทางนั้นเท่าไหร่อ่ะ อารมณ์มันคือความสัมพันธ์นี้คนหลายคนหลายความมากคนมากความ ออกแนวน่าจะเป็นลักษณะเลือกทางใหม่ ถ้าคุณมั่นใจก็จงปลดปล่อยหรือปล่อยวางไปนะคะ จะเป็นประมาณนี้แหละ อ่ะ เรามาดูลัคนาราศีที่ขึ้นมาเนาะ มีชาวมีนนะคะ มีชาววันอังคารพิจิกหรือเมษ ชาวมีนว่าไปแล้วเนาะ มีชาวพิจิก มีชาวกรกฎนะคะหรือวันจันทร์ก็ได้มีชาวตุล มีชาวพฤษภ มีชาวมังกร มีชาวกุมค่ะ แล้วก็โดดเด่น ชาว โดดเด่นนะคะชาวธาตุดินนะคะมังกรพฤษภกัน ประมาณนี้แล้วกันนะคะนอกนั้นก็จริงๆจะเป็นลัคนาราศีอะไรก็ได้นะเอาล่ะก็รักกันชอบกันอย่าลืมอุดหนุนผลิตภัณฑ์สายมูที่อยู่ใต้คลิปนี้นะคะกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนนะคะแล้วก็ฝากกดปุ่ม Super Thanks นะคะหรือว่าปุ่มขอบคุณนะคะเพื่อเป็นขวัญกำลังใจให้ออมมีกำลังใจในการทำช่องต่อๆไปนั่นเองนะคะวันนี้ Aom Magic Tarot ก็จะลาชาวธาตุน้ำไปก่อนแล้วนะคะไว้เจอกันใหม่ค่ะบ๊ายบายค่ะ